สำหรับใครที่มีวัตถุที่สวยๆเนื้อสวยๆงามๆนะคะซออยากแนะนำให้ลองเลี่ยมแบบโชว์เปลือยลักษณะอย่างนี้ดูค่ะ ลักษณะของชิ้นนี้นะคะ เราทำการจับหูทั้งสองข้างคาดขึ้นมา โดยมีแถบทองอยู่บริเวณด้านกลางเป็นการยึดตัววัตถุ เนื่องจากตัววัตถุชิ้นนี้ไม่สามารถใช้ไฟเป่าได้นะคะ จึงต้องใช้เทคนิคเลเซอร์ประกอบค่ะ ตัวแถบตรงกลางตรงนี้จะเป็นตัวยึดไม่ให้ตัวทองนั้นเคลื่อนที่นะคะ พร้อมเสริมที่หูทั้งสองด้าน เพื่อที่ลูกค้าจะได้ห้อยขึ้นมาแล้วก็โชว์งานออกมาได้สวยค่ะ ตัวแถบทองนั้นนะคะทำการแกะลายให้สวยงาม เพื่อดึงสีของตัวงาให้มันเด่นชัดมากขึ้นค่ะ การโชว์ผิวของตัววัตถุที่ล้นๆแบบนี้นะคะทำให้เราได้สัมผัสกับพุทธคุณ แล้วก็ได้เห็นความงามของตัวเรือนของตัววัตถุของลูกค้าได้อย่างแท้จริงค่ะ เน้นไปที่ความหนาของห่วงและหู ที่สามารถรองรับการใช้งานทั้งสองข้างที่จะ balance ความหนักของตัววัตถุได้อย่างดีค่ะ ใครที่มีวัตถุลักษณะแบบนี้แล้วอยากจะโชว์ผิวให้มันล้นๆแบบนี้นะคะ แนะนำให้ลองเลี่ยมแบบเปลือยแบบนี้ดูค่ะ ยืนหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงกับห้างทองรักศิริสาขาคลองหลวงปทุมธานีตั้งอยู่ที่คลองสองเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์หยุดทุกวันพุธค่ะ